แอนทองประสมแชร์เคล็ดไม่ลับ ห้า เทคนิคออกกำลังกายแล้วมีความสุข หากใครที่ได้ติดตาม อินสตาแกรม แอท แอนทอง ของนางเอกซุปตาแอนทองประสม ก็มักจะได้เห็นภาพไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่เรียบง่าย รวมถึงดูแลสุขภาพที่ไม่เป็นสองรองใคร ซึ่งก็ต้องยกนิ้วให้กับวินัยการออกกำลังกายของเธอ ที่ทำเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าฟิตเนส เล่นโยคะ หรือบางวันก็พาตัวเองไปวิ่งอยู่ในสวนสาธารณะ ล่าสุดสาวแอนได้ออกมาแชร์เคล็ดไม่ลับ จากประสบการณ์ตรง เกี่ยวกับ ห้า เทคนิคการออกกำลังกายแล้วมีความสุข หนึ่ง วอร์มอัพก่อนออกกำลังกาย สอง ชุดออกกำลังกาย สาม สถานที่ในการออกกำลังกาย สี่ เพลง ห้า หาเพื่อนที่จริตเดียวกับเรา หรือบางคนไม่จริตเดียวกับเรา แต่เขาเหล่านั้นอาจมีเทคนิคหรือมุมมองที่ผลักดัน และช่วยจูงใจให้เรา ให้ติด หรือเกิดมุมมองที่ดีกับการออกกำลังกาย เราก็ควรหาเพื่อนแบบนี้ไว้ด้วยจะดีมากค่ะ